สวัสดีท่านผู้ชมครับก็นะฮะ เข้าไปสู่ช่วงคนอวดของอยู่แล้วนะฮะก็ เหมือนเดิมครับก็วันนี้จะมาอวดของกับงานอันนี้ฮะ เอ เอฟ เอ นะฮะซึ่งมาจากที่ไปเทคบางนาที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งผมไปสองวัน ก็คือวัน วันศุกร์นะวันศุกร์วันที่หนึ่งที่มันจัดคอนเสิร์ต อ่า I Love Anime นะครับแล้วก็ไปวันสุดท้ายนะฮะ ฉะนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าได้อะไรมาบ้างก็มีเรื่องที่จะบอกที่จะแจ้งให้ทราบนะในช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับ มาร่วมกับอันนี้ด้วยนะฮะ ไปเข้า Comic Con นะครับ ก็อันนี้เป็นเรียกว่า เป็นใบนะฮะ ก็เข้าใจใบในนี้จะเป็นแบบเป็นแบบเป็นแผนที่ของงานนะฮะ ซึ่งจะเห็นได้ว่างานนะฮะ อ่า นี่ฮะจัดเป็นสองโซนก็คือโซนของ เอ่อ เอ เอฟ เอ นะครับแล้วก็ Comic Con Comic Con นี่จะใหญ่ใหญ่หน่อยนะแล้วก็มาครับอันนี้โอเค อืมแล้วก็ อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ บูธหลักๆนะฮะ บูธหลักๆของแต่ละงานนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้จะเป็น ตารางตารางเวลาของกิจกรรมบนเวทีนะฮะก็ตามนี้เลยครับแต่แต่ว่าคือ อันนี้เป็นเหล่า layer นะฮะจาก หลายที่เลยนะฮะก็ มียูโอเค คือบอกตรงตามตรงว่าผมไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับอ่าเรื่องพวกอนิเมะอะไรมากไปมากมายนะครับก็คือแบบไม่ได้ใส่โอตาคุโดยตรง น่าโอเคก็ประมาณนี้อันนี้มาดูดีกว่าว่าของที่ได้มีอะไรบ้างก็ อืมรีวิวหมดนะแบบ ของใบปงใบปลิวนี่เอามาหมดเลยอย่างเช่นอันนี้นะอันนี้คือ ชอปเปอร์นะฮะสองกล่องเลยนะฮะสองกล่องกันเลยทีเดียวคือคือเป็นเป็นตัวชอปเปอร์นั่นแหละแล้วก็ มันจะมีเป็นเป็นชุดต่างๆอยู่ข้างในเนี่ยซึ่งผมขอไม่แกะแล้วกันนะ อันนี้จะมีติ๊กบอกว่าเราจะได้เป็นตัวไหนอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็น อ่ามาชาดิทีสนะฮะโดดดำโดดดำนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น บอยเคลนะฮะบิสโอทูนะครับข้างในจะเป็น เป็น อ่าชอปเปอร์แต่งตัว ตามนี้นะฮะอย่างเงี้ยนะครับ โอเคฮะ อืมต่อไปเอา อันนี้กันอันนี้ อันนี้เป็น อ่า เรนดรอยนะฮะเรนดรอยของอาซึนะนะฮะโซนออนไลน์นะครับเป็นเรนดรอย หลายตั้งอยู่เลยเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ขนมนะฮะได้ฟรีไม่เป็นไร อืม พัดโอ้ย จะหลุด นะฮะ พัดวันพีก็ได้มา หลุดแล้ว หลุดแล้ว โอเค ต่อไปก็ นี่นี่ อันนี้ก่อน คือที่จริงไปอ่ะผมอยากไปเจอนี่มากก็คือ ร้านลอสันนะฮะ ร้านลอสันเนี่ย ที่เขาบอกว่า คือเห็นคนบอกว่ามันเป็นลักษณะของเป็นเซเว่นของญี่ปุ่นโดยตรงนะฮะ ร้านลอสันนะครับ ก็คือคือเอาจริงๆผมไม่รู้นะว่าที่ไบเทคมันมีร้านอยู่นี้อยู่แล้วอะ <laughs> นะผมก็ไปแบบไปซื้อมา แล้วมันมี เอ่อกิจกิจกรรมที่แบบว่าโปรโมชั่นที่ว่าซื้อร้อยหนึ่งแล้วจะสามารถจับของรางวัลของ The Idol Master ได้ ซึ่งผมไปจับมา ก็ได้เป็น เนี่ยครับพวงกุญแจนะฮะ อืมนะครับ นี่อ่ะอืมแล้วมันมีทำเป็นอย่างตรงนี้ด้วยนะ เอ้ยแต่ร้านดีนะร้านดีชอบชอบ โอเค เอาของเดสยังไม่หมดของเดสนี่มีโค้ด อ๋อ รหัสรหัสดูฟรีอ๋ออันนี้อันนี้แจกได้เลยเพราะว่ารู้สึกใบใบจะเหมือนกันโอเคนะ ที่จริงให้คนเดียวก็ได้ <laughs> นะฮะเป็นโค้ชดูการ์ตูนฟรีเจ็ดวันนะดูไม่อั้นดูให้เต็มที่ดูให้เต็มเหนียวไปเลยนะฮะแล้วก็บัตรส่วนลดหนึ่งร้อยบาทในการซื้อสินค้าของเด็กนะครับ โอเค นะฮะประมาณนี้นะครับ โอเค บูธของ เอ็น เอช เค นะฮะก็มันมีกิจกรรม meeting ของวงดังๆอย่างวง Flow อ่า อืมคาราฟิน่าแล้วก็เอเจล่าด้วยมั้งจะจำไม่ผิดนะ อันนี้ใบของ บูธในโซนของหนังต่างประเทศนะ อันนี้ก็เป็น Mockingjay นะ โอเคข้ามไปนะ ต่อไปก็ อืมอันนี้เป็นแท่งไฟฮะ แท่งไฟราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ว่ามันแบบ มันจะเป็นน้ำอ่ะ แล้วแบบว่าหักป๊อกแล้วไปเจอสว่างสว่าง อันนี้คือผมได้มาตอน ตอนอ่า ตอนเข้างานก็คือผมซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วก็ไปไปไปแลกมา ซึ่งที่จริงอ่ะ มันจะต้องเป็น แท่งเรืองแสงแท่งแท่งไฟไม่ได้แท่งเรืองแสงอ่ะอันนี้คือแท่งเรืองแสงนะแบบหักปุ๊บมันจะเป็นเรืองแสงแต่เป็นแท่งไฟอ่ะที่แบบว่ากดกดแล้วจะเป็นไฟอ่ะของ เอ เอฟ เอ โดยตรงแต่เนื่องจากว่าของหมดไง ของหมดอุตส่าห์ผมผมไปเช้าอยู่นะ แต่ของหมดไม่รู้ได้เพราะอะไรเลยได้อันนี้มานะฮะก็ตามนั้นนะฮะ ตามนั้นคนคนก็เอาจริงๆคนก็ก็บ่นอยู่ในเรื่องนี้ แล้วก็ ซีดีนะฮะของนิติคอนนะครับอืม ข้างในก็มีเพลงอยู่สองเพลง สุดยอดมาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงลืมของอีกทีนึงแป๊บนึงนะ เออนี่ไงผมไปเอาอันนี้มา มันคือนมถั่วเหลืองนะฮะและจะซอยนะฮะถามว่าเป็นพิเศษตรงไหนก็พิเศษอยู่ตรงนี้ฮะ นี่คือลายเซ็นของของใครไม่รู้นะผมไม่รู้จักชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ยในในรูปคนคนเนี่ยนะฮะ ก็ ใครรู้จักก็บอกทีนะ อันนี้ผมได้ลายเซ็นจากเธอมาก็เป็นสมาชิกวงนิติคอนเหมือนกันนะ ก็คือคือตอนนั้นไปเอาของไงแล้วก็แบบ เห็นว่าให้เซ็นไหมเซ็นก็ไม่รู้เอาอะไรเซ็นบอกอันนี้นี่นี่ เนี่ยก็ได้มานะน่ารักมากนะ อันนี้ บูธคอสคอมนะอันนี้อันนี้ผมซื้อ <laughs> อันนี้ผมซื้อนะซื้อ เป็น แท่งไฟแท่งไฟอ่า ราคาสามร้อยบาทนะครับเนี่ยของคอสคอมนะ ก็ มันจะเปลี่ยนสีเนี่ยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองสีนะอันนี้แบบกดกดมันจะเป็นแบบ อ่า แบบบนนะอันนี้จะแบบเป็นเลือกสีเลือกสีนะ กดค้างก็จะดับโอเคนะเนี่ยสามร้อยบาท บางที่ขายสองร้อยใช่ไหมเห็นมีคนบอกอยู่ก็ นะถือว่าเสียครั้งหนึ่งก็แบบใช้คุ้มอ่ะเพราะว่าใช้ได้ทุกงาน นะ อืมมีคนก็คือ ต้องแนะนำว่าเวลาดูคอนเสิร์ตกับพวกอนิเมะอะไรเนี่ยต้องมีแท่งไฟผมก็จัดมานะครับ โอเค อืม อันนี้บัตรคอนเสิร์ตนะ นี่ซื้อมาเลยนะฮะก็สั่งจองซื้อมานะครับ ราคานะฮะสามพันเจ็ดร้อยบาทนะฮะยังไม่รวมค่านู้นค่านี่ รวม สามพันเก้าร้อย นะฮะ <laughs> ก็ หมดตัวกันเลยทีเดียวนะฮะนี่ บัตร ซื้อใหม่ก็มีอ๋อวันนี้เข้า ก็คือเนี่ยผมเอาวันนี้มาก็ไปแลก มันจะเป็นสายเอ่อ wristband นะฮะซึ่งมีแต่คนบอกว่าแกะยากมากใช่ผมแกะยากเช่นกันนะฮะ แต่แต่แต่สีสวยแต่สีเขียวๆใครที่ไปก็จะรู้อยู่นะแต่ผมไม่รู้เอาไปไหนนะ โอเคครับก็ อ่าชิ้นนี้ชิ้นนี้นี่ผมภูมิใจนำเสนอเลยนะครับเป็น เนี่ยครับเป็นผ้าฮะ ผ้าอะไรก็ได้นะฮะแล้วแต่คนจะไปใช้นะ เป็นผ้าลายแองเจล่านะฮะซึ่งถือว่าเป็นวงโปรดผมเลยทีเดียวนะ วงโปรดผมโปรดแต่ว่าจะมีวงที่โปรดกว่านี้นะฮะสังเกตดีๆว่ามันจะมีลายเซ็นด้วยนะฮะลายเซ็นของวงแองเจล่านะฮะทั้งสองคนก็ สุดยอดอ่ะอือห้าร้อยสามสิบบาทนะฮะ ห้าร้อยสามสิบทีเดียวนะฮะก็แบบ ซื้อทีนี้แบบมือนี่ผมอืมตังนี่มือผมนี่สั่นเลยนะฮะแบบเจอของทีเนี่ยแบบ แล้วก็อันนี้นี่อันนี้ สำคัญสุดนะฮะเนื่องเนื่องจากผมไปซื้อบัตรอันนี้มานะฮะก็เลย มีก็เลยได้ได้มีลุ้นกับโปสเตอร์นะอันนี้คือโปสเตอร์ วงโฟลนะที่ผมไปลงทะเบียนมาและและสุ่มได้นะซึ่งผมจะไม่แกะนะแต่ผมมีมีรูปให้แกะอยู่แล้วมีรูปที่แกะอยู่แล้วเนี่ยเอาเดี๋ยวมาให้ดูให้ดูตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่านะ นี่คือโปสเตอร์วงโฟลแน่นอนนะให้ดูให้ดู มองไม่เห็นมันเนี่ยผมให้ดูนี่แน่นอนอันเนี้ย แบบปลื้มมากอ่ะนี่คืออะไรวงโฟครบห้าคนเลยนะ เนี่ยวงนี้คือผมชอบที่สุดแล้ว ตั้งแต่นารูโตะแล้วยังผมชอบหลายเพลงอ่ะชอบจริงๆอ่ะ อืม โอเคก็ประมาณนี้แหละนะฮะ สำหรับงาน เอ เอฟ เอ นะครับกับ บี ที ซี ไทยอ่า Bangkok Comic Con นะฮะ ที ซี ซี ผมไม่ได้ไป ต้องเสียใจด้วยนะ งานนี้ คือ ผมบอกตรงๆเลยนะว่า <coughs> งานเนี้ยต้องบอกก่อนว่างานเนี้ย เป็น เป็นงานระดับเอเชียนะครับก็คืออ่า Asia Festival เอ้ย Anime Asia Festival Asia ถือว่าเป็นงานระดับเอเชีย อาจจะระดับโลกก็ได้นะฮะ และเป็นครั้งแรกที่จัดที่ไทยนะฮะก็ หลายจัดในหลายที่อย่างเช่นอินโดนีเซียสิงคโปร์นะฮะมาเลเซียอะไรประมาณนี้ หลายที่ซึ่งแฟนๆของ เอ เอฟ เอ ก็แบบว่าติดตามมาเรื่อยๆและเป็นและรู้สึกดีใจมากที่จัดในประเทศไทยนะฮะถือว่าเป็นครั้งแรกครับ กับผู้สนับสนุนหลักอย่างเช่น โตโยต้ากับอ่าทรูนะฮะก็ ถือว่า ก่อนเลยก็บอกเลยขอบคุณที่มาจัดที่ไทยนะแล้วผมหวังว่าปีหน้าน่าจะมีนะ งานถือว่าจัดมาดีดีจริงๆนะฮะ สำหรับปีแรกถือว่าดีมากนะครับ มีบูธนู่นนี่นั่นในส่วนของอ่ากิจกรรมบนเวที เวทีนะฮะเวเวทีแสดงหลักนะฮะก็ ผมผมเรียกว่าเวทีเล็กแล้วกันเวทีเล็กของ เอ เอฟ เอ นะครับก็ใช่ เออเวทีเล็ก mini stage ก็ จัดจัดถือว่าดีนะดีดีมากเลย เวทีใหญ่ตรงฮอสองตรงชั้นสองก็ แบบมันมีนู่นนี่นั่นอะแบบ สัมภาษณ์พูดคุยเนี่ยคือผมดู อ่ามีมี มีคนวิจารณ์นะสำหรับอ่า อ่าฮอชั้นสองอะว่าพิธีกรแบบเออ คือไม่ค่อยดีอ่ะอันนั้นก็ข้ามไปผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ stage stage หลักของ บี ซี ซี ก็ เขาก็เอามันก็มีมีส่วนของ บี ซี ซี ด้วยแต่ก็เอา เอ เอฟ เอ มามารวมด้วยก็ประมาณนั้นนะ อืมก็ไม่ไม่อะไรมากแต่แต่ถือว่าโดยรวมแต่มาดีของแต่ละบูธ ถือว่าดีนะอย่างเช่นอ่ะ Canon บูธของ Canon ก็จะมี อ่าแบบกิจกรรมกระโดดนะแบบกระโดดแล้วเป็นรูปวิดีโอนะ เดี๋ยว ก็น่าน่าจะมีให้เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเอามาลงใน ในในในช่องแล้วกันนะ มีร้านเมดร้านเมดนี้ผมไม่ได้ไปเพราะว่าตังค์หมดหมดจริงๆ <laughs> คือถ้าไม่งั้นผมหนักกว่านี้เลยถือว่าเป็นเป็นงานที่ หมดหมดเยอะสุดนะหมดเยอะสุดในชีวิตเลยนะ คือไปงานไหนมันก็ไม่ได้หนักอะไรเท่านี้นะครับ เอ่อ แต่ก็คืออันนี้ความเห็นส่วนตัวนะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเอาบูธทำไมค่ายเกมถึงเอาบูธมาโปรโมทนะอย่างเช่น Infestation นะฮะ Infestation นี่ถือว่าเจ๋งมากนะฮะ จัดข้างกับ Walking Dead นะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูในคลิปอ่ะมันแบบขนาดไหนอ่ะแบบโอ้โห แบบเข้ากระแสกันมากแล้วก็อ่าโอนิมุสาโซอันนี้โอเคพอเข้าใจว่ามันเป็นแนวการ์ตูนอย่างเงี้ย คือ อ่ะคือผมบอกตรงๆนะอ่ะที่ที่อ่า ที ซี ซี ก็เหมือนกัน ที ซี ซี มีอยู่ของ ที เอ็น ซี คืออาจจะเป็นแบบว่าเป็นอาจจะเป็นงานที่แบบว่าเด็กเด็กไปเยอะอันนี้ก็แบบว่า อ่า ก็เลยมาโปรโมทในส่วนตรงนั้นด้วยนะครับก็ขอไม่พูดมากแล้วกันพูดประมาณนี้ในความเห็นในความเห็นส่วนหนึ่งของผมนะอันนี้ โอเค แล้วก็มี การเสนอเกมที่ฝีมือคนไทยอ่ะผมก็ไปดูมาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เอ่อ คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมันมากจริงๆผมไปวันเดียววันวันที่หนึ่งแต่ถือว่ามันมากๆวง แบบวงคือแบบเหนื่อยอ่ะ คือผมซื้อ ซื้อสามพันเจ็ดนี่เป็นเป็นบัตรนั่งนะ แต่ในงานผมแทบไม่ได้นั่งเลย ลุกเต้นตลอดอ่ะแบบโอ้ยังคิดอยู่ซื้อสองพันสองก็ได้วะอะไรเงี้ยแต่มันจะไกลหน่อยไงเออ ก็ไม่เป็นไรนะ อืมคอนเสิร์ตมันมากนะครับถือว่า มีหลายวงที่ว่าเป็นครั้งแรกที่เมืองไทยอย่างเช่นวงโฟลแล้วก็ เมนมั้งนะฮะเอเจล่าก็ก็มาถึงสองทีเอเจล่าอืม <coughs> ก็ปรับปรุงกันไปนะครับ ก็สิ้นเดือนนี้นะครับก็โปรโมทให้เลยสิ้นเดือนนี้ที่อินโดนีเซียนะครับยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับไปกันได้นะครับ โอเค <coughs> เจอหลายคนนะอย่างเช่นคนที่ เขาเป็นดราเวนนะของ แอล โอ แอล อ่ะนั่นแหละงานงานนี้นี่ อ่าเอลซ่าไม่พอนะมาเป็นเอ่อเทพริบบิ้นอีกนะแบบ อ่า อ่าอย่างนั้นเลยอ่ะแบบเออ โอเคแล้วก็ ผมชอบมากอ่ะ รู้สึกใน ในในเฟซผมเจออยู่แบบมีสองงานเลยนะมีของ ที ซี แล้วก็ อ่า เอฟ เอ เป็นคนที่แต่งเป็น แก๊งเพเดย์ที่แบบว่าเป๊ะอ่ะโคตรเป๊ะอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะไปไปดูได้มันจะมันมีรูปอยู่อ่ะไปดูอ่ะนะจริงๆแล้วก็อีกเยอะไปเจอคนรู้จักเยอะอยู่นะฮะก็อย่างนี้แบบไม่นึกไม่ฝันว่าจะเจอ นะครับ โอเคก็ อืมประมาณนี้แหละนะ สำหรับงาน เอ เอฟ เอ นะครับคือบอกก่อนเลยนะว่า อืม เงินสามร้อยบาทอะสมมติว่าแค่แค่เดิน คือไม่ว่าคุณซื้อบัตรราคาไหนจะสามร้อยห้าร้อยหรือจะซื้อบัตรเป็นบัตรคอนเสิร์ตสองพันสองสามพันเจ็ดเนี่ย ผมว่ามันคุ้มเกินราคามากสำหรับงานเนี่ยคุ้มมาก คุณไม่เสียใจเลยที่คุณจะยอมเสียเงินเนี่ยเพื่อเพื่อมาชมงานเพื่อเพื่อมาชม คอนเสิร์ตอย่างเงี้ยสามร้อย มันคุ้มจริงๆมันเกินคุ้มมันเกินแบบ เกินค่ามากเลย นะถึงแม้ว่าจริงๆแล้วอ่ะผมหมดไปห้าพันอ่ะถึงของของที่ได้ทั้งหมดที่เอามาดูเนี่ย อ่า อาจจะ อาจจะเท่าทุนหรืออาจจะขาดทุนนิดๆหน่อยๆอ่ะ แต่อันนั้นในส่วนของ อาจจะเป็นส่วนเป็นส่วนของมูลค่าที่ผมคาดคะเนเอาไว้ แต่เรื่องคุณค่าทางใจอ่ะ คือมันมันคุ้มอ่ะ คือหมดไป ห้าพัน แต่ว่าเป็นมันเป็นประสบประสบการณ์ครั้งนึงที่ได้สัมผัสกับงานระดับเอเชียอย่างเงี้ย ผมว่าคุ้มนะ คุ้มจริงๆ คุ้มจนผมต้องกินแกบอะทุกวันนี้ <laughs> ผมก็ไม่อะไรมากหน่อยนะโหจริงๆนะ โอเคครับก็ เอาเป็นว่า เอาอันนี้กัน โอเคครับ ส่วนสุดท้ายของคลิปนี้ของเอ่อคนอวดของคลิปนี้ครับ ผมก็จะพูดถึง อ่า งานงานนี้นะครับ ก็คือ เอ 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 ว่าผมก็ไปถ่ายมา แต่ผม ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะถ่ายจริงๆจังๆฉะนั้นก็ อาจจะเป็นไปได้ว่าผมอาจจะ ทำ Max TV เทปต่อไปนี้ก็เป็นงานของ เอ เอฟ เอ นะครับ ถ้าจะทำผมก็จะทำให้เร็วที่สุด เพราะว่าช่วงนี้ผมติดติดหลายเรื่องมาก อย่างเช่น ผมก็ต้องทำงานแล้วฮะเพราะว่า เงินหมดนะฮะ ต้องทำงานจริงๆ แล้วก็ต้องเรียนไปด้วย แล้วช่วงนี้ก็ใกล้สอบของทางมหาลัยก็ ผม ผมไม่สัญญาแล้วกันว่าผมจะลง นะ ผมไม่สัญญาแล้วกันว่าผมจะลง เพราะว่าต้องดูเวลาด้วย คือผมว่าถ้า ถ้าถ้าลงช้า ลงช้ามันก็แบบมันไม่ถูกอ่ะใช่ไหม คืองานพวกนี้แต่ว่าสมมติว่าถ้างานมันจบไปอ่ะแล้วมันช่วงแบบเหมือนเหมือนเป็นช่วงควันหลงอ่ะช่วงที่แบบคนคนยังติดตามอยู่อ่ะแบบไม่กี่วันอย่างเงี้ย คือจะทำให้ คนยังยังดูไงแต่ถ้าสมมติว่าเลยควันช่วงควันหลงไปแล้วอ่ะ คนแบบเลิกสนใจในส่วนตรงนั้นไปแล้วอ่ะแล้วถ้าเอาคลิปมันลงมันก็ มันก็มันก็ยังไงอยู่นะ จริงๆก็ เอาเป็นว่าผมไม่สัญญานะครับว่าผมจะลงนะครับ แต่ถ้าลงก็ผมก็จะลงให้เร็วที่สุด นะฮะต้องต้องดูความว่างของผมจริงๆด้วยนะ เอาเป็นว่า อืมถ้าใครอยากดูนะ ถ้าใครอยากดูก็ บอกได้นะ บอกได้เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าคนคนอยากดูจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมทำให้เลยจริงๆนะ แต่อาจจะไม่ได้แบบเหมือนเทปเก่าๆที่แบบว่าแบบพูดไปตลอดทั้งงานนะ เพราะว่าผม ถ่ายแบบเหมือนเหมือนในเฟซอ่ะที่แบบว่าถ่ายเป็นภาพเฉยๆอ่ะแล้วก็อาจจะใส่อะไรในใส่เพลงอะไรนิดๆหน่อยๆผมไม่ได้พูดอะไรมาก นะครับ โอเคก็มาพูดเท่านี้นะฮะสำหรับงานที่มาช่วงของของนี้นะครับ ก็เข้าใจผมด้วยนิดนึงนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อ่า Mac TV ว่าอาจจะได้เจอหรือไม่นะครับ ก็ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะ ก็ลาด้วย น้องเซกะนะครับ เซกะเซกะ บ๊ายบายหน่อยเนี่ย